โอ้โห ครบเลยครับ อันนี้ที่ติดหมวก AGV Pista นะครับ นี่ที่ยึดกล้องแบบข้องอเนาะ แล้วก็ตัว ที่ยึดกล้องแบบข้อต่อตรงนะครับ อันนี้กันกล้องหลุดจากหมวกเนาะ ตัวเซฟกล้องนะครับ อันนี้แถมกาวมาให้ด้วยเลย เดี๋ยวจะเอาไปติดใส่หมวกกันนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่ผมแกะตัว ก็ในกล่องนะครับ ที่มีก็จะมีเป็นฐานที่ยึดกับตัวกล้องนะครับ แล้วก็มายึดกับหมวกนะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆพลาสติกด้านๆนะครับ ก็ถือว่าเบาอยู่นะครับ ปกติอันเนี้ยผมจะปั้นเอานะ แต่ ถือว่าดีนะอันนี้ก็คือมันมีแบบสำเร็จรูปขายนะครับ ก็เฉพาะหมวกที่คนใส่เยอะๆนะครับ อันนี้มันจะเป็นหมวกทรง AGV Pista GP นะครับ แล้วก็จะมี AGV Corsa นะครับ ที่ทรงประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้ฐานยึดตัวเดียวกันได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวกาว 3M มาให้นะครับ ที่เอาไว้แปะกับตัวฐานที่มายึดกับตัวหมวกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น กันกล้องหลุดนะครับเอาไว้คล้องเวลาติดกับหมวกนะครับ เราก็ยึดไว้ไม่ให้กล้องมันหลุดนะครับ ตัวแขนตัวที่ยึดที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็มีนะครับ เป็นแบบ ข้อต่อตรง แล้วก็มีแบบเป็นข้องอมาให้อย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ เหมือนของ GoPro นะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะมา ติดตัวเนี้ยที่ยึดเนี่ยอันใหม่เนี่ยใส่กับตัวหมวกใหม่เลยนะครับ ก็ต้องมาทำความสะอาดตัวหมวกก่อนนะครับ ตรงคางนะครับ หมวกนี้ก็ใส่ไปสักพักแล้วนะครับ ตัวนี้ ตั้งแต่ซื้อมา เช็ดทำความสะอาดนะครับ ครับก็ระหว่างรอให้ตัว พื้นเนี่ยมันแห้งนะครับ เราเช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา ติดกาว 3M นะครับ ให้มันมายึดกับตัวฐานนะครับ เพื่อที่จะไปยึดกับตัวหมวกนะครับ โอเคก็ต้องมาแกะตัวนี้ออกก่อน ต้องพยายามเล็งดีๆนะครับ โอเคเข้าร่องแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะรีดให้มันเข้ารูปนะครับ ก็จะมีส่วนเกินบ้างนะครับ จะมีส่วนเกินบ้างนะครับ อันนี้ก็เข้ารูปแล้ว มีส่วนเกินนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ติดได้เลย แต่ว่าถ้าจะเก็บงานจริงๆก็ ให้เล็มๆออกด้านข้างนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแปะใส่หมวกกันเลยนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนนี้จะต้อง เขาเรียกอะไรแบบ ถ้าเราไม่ได้แบบเป๊ะมากนะครับ มันจะเบี้ยวนะครับ เวลาเราติดกล้องเงี้ย ต้องได้ระวังนะครับ เรื่องนี้ ต้องพยายามติดให้เป๊ะที่สุดนะครับ กะให้มันตรงที่สุดเอาง่ายๆอันนี้ก็ไม่ได้กะว่าให้มันเป๊ะมากนะ เอาเท่าที่ตาเรามัน ตรงกลางที่สุดนะครับ โอเค เอาหมวกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาติดกันเลยนะครับ อันนี้คือตัวฐานที่ ติดกาว 3M แล้วนะครับ เตรียมพร้อมที่จะมาติดใส่กับหมวกแล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลย ผมก็ต้องมากะให้มันตรงที่สุดนะครับ ระหว่างคำว่า G นะครับนี่ตัว G กับ G ด้านบนเนาะก็ถือว่าน่าจะเป๊ะนะครับ ต้องกะตรงนี้นะครับ นี้ทำความสะอาดตัวพื้นผิวเรียบร้อยนะครับ ก็ตามลูกศรนะครับ ด้านบนเนาะ อันนี้ก็ติดด้านบน ปึ๊บ ดูก่อนนะครับว่ากาวมันจะทั่วประมาณไหนนะ ขึ้นมาด้านบนมันก็จะเหลือช่องว่างครับ คิดว่าต้องขยับลงมาอีกนะครับ อาจจะอยู่ประมาณระดับกลางๆนะครับ ประมาณนี้ ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยครับ เหมือนตัว กาวมันมีช่องว่างด้านบนนะครับ ต้องขยับมาตรงกลางหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาติดกันเลยครับ จะกะให้มันตรงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ กวนไม่ตรงที่สุดนี่แหละครับประเด็น โอ้ติดยากเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องมากะอีกรอบนึงก่อน เอาระหว่างกลางเนาะ ไม่ลงไปสุดไม่ขึ้นมาสุดนะครับ เพราะว่าหมวกใบเดิมน่ะที่ผมใช้มานานๆประมาณ 5-6 ปีตัวนั้นน่ะ คือปั้นฐานเองนะครับ ฐานตัวนี้ปั้นขึ้นเอง แล้วทีนี้ติดกาว มันไม่ตรงครับ กล้องมันเบี้ยวนิดนึง อันนี้ก็คือฐานตรงรุ่นนะครับ งานสร้าง ต้องบอกว่าเป็นฐานสำเร็จรูปนะตัวนี้ ก็เป๊ะเลยนะครับ แค่ซื้อกาวมาแปะใส่ก็จบแล้ว แต่นี้เขาแถมกาวมาให้ด้วย โอ้โห โอ้เหนียวมาก คือติดได้ครั้งเดียวนะครับ มันจะแกะออกยากมาก 3M ต้องระวังนะครับ ต้องระวังแล้วก็ต้องเป๊ะที่สุดนะครับ เหนียวมาก ติดแค่ขอบๆนะเนี่ย เหนียวจริงครับ เหนียวจริง โอ้โห สวยงามเลยครับ เป๊ะเลยอ่ะ โอ้โห เล็งตั้งนาน เป๊ะเลย โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ตัว แขนนะครับ ที่เขาแถมมาเอาไว้ยึดตัวกล้องนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะครับ ก็ใส่ทางนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นข้อต่อตรงนะครับ ผมว่าน็อตทำมาดีนะ ชอบนะครับ ก็คือเหมือนเป็น เขาเรียกอะไร เป็นเหมือนน็อตเพลาครับตัวเนี้ย มันก็จะไม่รูดง่ายเหมือนพวกเกลียวล้วนนะ อันนี้ผมชอบ ผ่านครับผ่านนี้ แล้วก็มาหมุนล็อกนะครับ เดี๋ยวลองเอากล้องมายึดใส่ดูนะครับ นี่ ก็ ขันเข้าไปเลยครับ โอ้แล้วคือกล้องยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเลยนะครับ แมงยังเต็มอยู่เลย โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ออกมาทรงประมาณนี้ครับ โอ้โห นี่ สวยงามเลยครับ โอ้โห ที่ยึดแบบสำเร็จรูปอะ แล้วกาวอย่างแน่น ไม่มีหลุดครับรุ่นนี้ ไอตัวที่ผมสร้างเองอะที่ว่าใส่กับตัวหมวกใบเดิม หมวกใบเดิมที่ใช้มา 6 ปีนะครับตัวนี้ ตัวนี้ใช้มา 6 ปี แต่ว่าฐานเนี้ยปั้นได้ประมาณ 3 ปีได้นะครับตัวนี้ ก็ยังไม่หลุดนะครับ ดูแข็งแรงมากครับ ดู กาว 3M นี่ขึ้นชื่อเลยนะ เรื่องความเหนียวหนึบนะครับ สีตัวหมวกผมมีหลุดบ้างเลยนะ แน่นจริงครับตัวนี้ อันนี้เป็น กาว 3M ที่หาได้ตาม โลตัสนะครับ โลตัสตลาดพอมีนะครับ อันละไม่ถึงร้อยนะอันเนี้ยแผ่นเขาเรียกอะไรเป็นม้วน ม้วนละไม่ถึงร้อยนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเขาแถมมาให้เลยที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ โอ้โห สวยอะ ใช้ได้เลยครับ ถ้าเรามาปั้นเองก็งบไม่ได้ต่างกันมากนะ อันนี้ก็เท่าไหร่อะ100 กว่าบาทเนาะตัวดินน้ำมันอันเนี้ย ถ้ารวมกับตัวฐานนี้ก็ ราคาไล่ๆกันเนี่ยกับอันเนี้ยที่เป็นสำเร็จรูปมา อันนี้ถือว่าโอเคนะ ผมว่าคุ้มเลย แล้วก็ได้ตัว กิฟล็อกอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้แขนมาด้วย แขนแบบข้อตรงเลยนะ แล้วก็ เป็นสกรูมา2ตัวนะครับ สั้นกับยาวนะครับ คุ้ม คุ้มจริงๆ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมก็พามาติดตัวนี้นะ เป็นฐานยึดกล้องกับหมวกกันน็อก AGV Pista นะครับ อันนี้เป็นหมวกใบใหม่นะครับ หมวกใบเดิมก็ปั้นเองนะครับ ตัวนี้ สวยจริงครับ ผ่านเลย โอ้โห แข็งแรงครับ สำเร็จรูปเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆ